ค่ะ อันนี้หนึ่งในผู้เข้าร่วมสมัครโรงงานไก่เนาะดีใจไหม
ดีใจมากค่ะ
ดีดีใจมากแล้วแล้วตอนนี้เราว่างงานอยู่ไหมหรือว่า
ใช่ค่ะว่างงานอยู่
อ๋อว่างงานเนาะแล้วทำไมถึงเลือกที่จะไปประเทศไต้หวันไม่ไปญี่ปุ่นไม่ไปเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
คือประเทศยังไม่เปิดนะคะพอดีไต้หวันมีโอกาสมันพอดีรับผู้หญิงด้วยก็เลยลองสมัคร
อ๋อ ลองลองสมัครดูสมัครสมัครยังไงสมัครกับพี่อิ๋ว
สมัครทางไลน์ค่ะ
สมัครทางไลน์เนาะก็เลยได้มาจริงๆ
ค่ะ
กลัวไหมที่แบบว่ายังไม่รู้จักพี่เลยแล้วแบบเอ้ยสมัครทางไลน์จะได้ไปหรือเปล่าแบบกังวลไหมอ่ะรู้สึกกังวลไหม
ก็กังวลก็ติดตามมานานแล้วค่ะก็ติดตามมาสักพักหนึ่งแล้วก็มีคนติดตามเยอะด้วยก็เลย
อ๋อ อ๋อก็ อืมก็เลยลองดู
ลองสมัครใช่ค่ะ
อืมทีนี้มาเห็นบริษัทแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกมั่นใจกว่าเดิม
มั่นใจกว่าเดิมตอนแรกไม่รู้ไม่มั่นใจ
ใช่
<laughs> ตอนนี้มั่นใจแล้วเห็นคนมาบินมาวีซ่ามั่นใจมากขึ้นไหม
ค่ะ ค่ะ
มั่นใจมากขึ้นว่าตัวเองจะได้ไป
ค่ะปกตินะเขาจะให้วางเงินก่อนแต่อันนี้เรามาเห็นมาอะไรก็
เออเราค่อยวางทีหลังเนาะพี่ไม่ได้เรียกเก็บเงินก่อนนะเออทีนี้ก็พอไปถึงไต้หวันแล้วหนุ่มๆเยอะมากเลยอ่ะถ้าสมมุติว่ามีแบบผู้บงผู้บ่าวมาจีบอย่างเงี้ยทำไงอ่ะสมมุติอ่ะ
ใช่ ใช่
ก็จีบหรือเอาไม่เอา
ไม่ค่ะไปหาเงิน
<laughs> ฮะ
<laughs> ตั้งใจไปหาเงินไม่เอาค่ะ
เอาไหม ตั้งใจไปหาเงินไม่เอาอ่าโอเคเนาะเออขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวรอรอพี่แจ้งวันวีซ่านะจ้ะ
ได้